เอ้า ปิด นะ เอาไงอ่ะ เอ้าทางเลี้ยวเราปิดแล้วทำไงอ่ะ เราเข้าทางไหนอ่ะทีเนี้ยเข้าทางวัดเหรอ ลองดูสิเข้าได้หรือเปล่าทางวัด วัดบางเสาธง อะไรบางเสาธงนอกอ่ะ ทีนี้เรามาเข้าทางประตูวัดกันนะครับโอ้โหวัด สีสันสวยสดสวยสดงดงามเลยครับดูสีสันวัด ได้ศาลานะตรงนี้โอ้โหแดงเขียว เขียวแดงนี่เป็นไง สีสัน วัดบางเสาธงครับโอ้โหสวยสดงดงาม อ่ามีพระพิฆเนศสีแดงด้วย อืม สวยเลย เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลี้ยว เอาแล้วทางไม่เคยมาซะด้วยเป็นไงอ่ะ โอ้โห ย่า ไปได้ เอา ยังไงล่ะครับ โอ้โหต้องให้อาบังบอกทางเลยทีเนี้ย แม่อาบังบอกไปได้เลย โอ้โหแน่นอนจริงอาบังขายไอติมฮะ ขอบคุณอาบัง เป็นไงล่ะครับวันนี้ แหมหนุ่มเลียบคลองเชีย ชัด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  ป้ามานี่เลยครับ อ่าป้าแอบนี่เลยครับขอบคุณครับ อย่าฮ่าฮ่า
ไว้จำไว้บ้านพี่ก่อน
แม่ ไม่เคยเลย โอ้โห โอ้โหทรหดอดทนเชียววันนี้